วิดีโอนี้นะคะก็คือจัดรูปแบบภาพด้วย Picture Style นะคะ คำสั่ง Picture Style เนี่ยมีสไตล์แต่งภาพสำเร็จรูปให้ เลือกใช้หลายแบบนะคะ เช่น ใส่กรอบ ตัดขอบ ตัดภาพให้เป็นวงกลม ทำเงาสะท้อน ใส่เอฟเฟกต์สามมิติ หรือว่าหมุนภาพในแนวต่างๆ เป็นต้นนะคะ จะเลือกมาใช้งานได้แบบรวดเร็วและปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตลอดนะคะ ก็ เข้าไปที่ Insert นะคะ Picture เลือกรูปภาพนะคะ ก็จะมี แท็บขึ้นมาให้นะคะ เลือก อันนี้คือทำให้เป็น ภาพ ในสามมิติ อันนี้เป็นเงาสะท้อน อันนี้กรอบ มีหลายรูปแบบให้เลือกใช้นะคะ นี่คือเครื่องมือตกแต่งภาพอื่นๆ เพิ่มเติม ค่ะ หลังจากเลือกสไตล์รูปภาพแล้วนะคะ คุณสามารถปรับแต่งรูปแบบเพิ่มเติมได้จากปุ่ม Picture Border นะคะ เพื่อเลือกเส้นขอบและสี หรือเลือก Picture Effect นะคะ เลือกเอฟเฟกต์เงา สะท้อนภาพ ชอบภาพมีแสงหรือมีแบบขอบเบลอนะคะ ค่ะ เลือกลักษณะเส้นขอบและสีก็จะเป็น Picture Border นะคะ นี่ก็คือการจัดรูปแบบภาพด้วย Picture Style ค่ะ